นี่ก็อยู่ใน The Force 99 คืน ระเบิดพ 99 คืนดูเหมือนจะไม่มีอะไรมา เฮ้ย ลืมใส่โค้ด มีบูธด้วย โค้ดคือเราเขียนให้นะครับ HEART เขาบอกว่า ใช่ใช่ มีแค่นี้ 10 สปิน เชื่อดิ เกลือ เกลือเหมือนเดิม เกลือไม่เอ่ย เกลือ เกลือ กูว่าเกลือ เกลือ เออ ใช่ เกลือ Please be I need my mom is homeless เอาตอนนี้เห็นมันกากด้วยแหละ Please กูไม่อยากได้ ไม่ค่อยได้เห็นไอ้พวกนี้เลย 0.5 ไม่เคยเห็นขึ้นมาเลยนะ ก็เคยเห็นขึ้นมาบ้าง แบบ แต่ไม่เคยเฉียดฉิว ไม่เคยเฉียดฉิว เออ ผมพูดแค่เนี้ย <coughs> ไม่เคยเฉียดฉิวเลย แป๊บๆจะหมดแล้วเนี่ย หลับตา แล้วสุ่ม แล้วก็ได้เอล โคตรเท่ คน เออ โคตรตีเลยอันสุดท้ายเขย่าโทรศัพท์ เออ เงา ดีจัง เงามัน บูธโชคลาภไม่มีอะไรเลย โอ้ นี่ 99 คืนมาแล้ว มันเพิ่งมาตะกี้เลย เข้าด้วย ไม่เอาดีกว่า ออกไป เอา เอา อะไรของเกมวะ เอา เอามา นี่ นี่ เอาหมดเลย เท่ ขโมย อะไรวะเนี่ย เสกอะไรมาเนี่ย What the fuck เอามาทำไม เอามาเหอะ เอาอะไรมาก็เอา ให้อะไรมาเอาหมด <coughs> เปลืองพื้นที่ไหม แล้วก็ทางเข้า นี่ เท่ คนมันเท่ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เป็นหลัง ด้านหลัง อันนี้คืออะไรดาว ดาวมาวางข้างใน เนี่ยมันให้ของมาแต่ละอย่าง แล้วก็อันนี้ คืออะไร <coughs> อันนี้คืออะไร อ๋อ ยังไม่เติมไฟ มัวแต่จัดบ้าน เติมไฟ อ๋อ อ๋อ คือมันสุ่มเว้ย มันสุ่มให้ของ มา เอามา เอามาเยอะ แต่งบ้านให้มันรก รกตึ๊ดหรือ เอามา เอามาให้หมด พอ ไม้วิเศษ ไม้วิเศษเอามาเผา เพื่อ ไม้วิเศษ ไม้วิเศษทุกคนเอาไปเผาหมดเลย เพื่ออะไรวะ เริ่มมาไม่มีคนตายแล้ว เอ้า อันนี้คืออะไร อยู่ไหน นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ แผนที่ไม่มีใครสร้างเลยเว้ย ไม้ไม่พอ ไปเปิดกล่องหน่อย นี่ไงไม้อยู่นี่ อาหาร <coughs> อาหารก็มา กินก่อน หิวมาก มาเปิดกล่อง อุ้ย ก็ นึกว่าจะไม่มีอะไร ไอคลิปที่ทำแล้วมันได้ยอดวิวที่สุดก็ 99 คืนนี่แหละ โลโล เฮ้ย ถุงยักษ์ 9999 นี่อีกอันหนึ่ง ลูกโป่งบัง โล นั่นนั่นไหนเนี่ย เปิดถุงดู ต้องใช้ อ๋อ เป็นพวกของตกแต่งนะ คำถามคืออย่างหนึ่งอะถามอย่างหนึ่ง มึงทำอะไร ทำเพื่อ เดี๋ยวแอดมินมันก็เสกให้ปะ เสกบ่อยบ่อย คลิปก็คลิปเดี๋ยวยาว จะสร้างเพื่อนั้นน่ะ เนี่ยแม่งก็เสกให้อยู่ดี ผมบั๊กอะไรวะ เกมมันให้ผมบั๊กอะไรเนี่ย เฮ้ย ขวานแอดมิน เนี่ย มันมาบูททำไม นี่ไง ขวาน ฉับ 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 อ๋อ เออ ผมไม่ได้เล่น99 คืนเลย ไม่ได้แตะต้องแบบเลย แบบมันแบบไม่ได้สนุกอะ มันไม่ค่อยมีอะไรทำเนี่ยมันแนวแบบเอาชีวิตรอดอะ อุ้ย นี่ มาแล้ว ใส่เข้าไป ไฟจบลงแล้ว มีม็อบยักษ์ ไหนวะ โอ้ย ฉับ เออ ช่วยด้วย แอดมินมันไม่เสกอะไรให้เลย เอาบักบักอีก กูบินไปไหนเนี่ย ไป ล่วง ล่วงสู่พื้นดิน กลับมาแล้ว แล้วก็พวกมันก็ตายหมดแล้ว ตายได้ไงวะ นี่ กิน กิน กินให้หมด เอาไปใส่ เอาไปใส่ เพื่อ แอดมินเขาไม่พูด เขาไม่ค่อยพูดไม่จาเลย อุ้ย ใครเป็นคนสร้าง แม้ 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 ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เจอออทิสติกแล้วหนึ่ง โอ้ ไม่เสกค้อนมา ของตกแต่งนี่ สมหน้า นี่ตัดทุกอย่าง คือมันไม่มีแบบไอ้ค้อน อุ้ย มึงใส่ค้อนนี้ ไม่มีแต่ออทิสติก ออทิสติกแล้วหนึ่ง ได้ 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 มา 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 ทำกันมาใช่ไหม เจอกู นี่ นี่ ซื้อให้หมด ซื้อให้มันหมด ซื้อให้หมด ชอบทำกันใช่ไหม ซื้อให้หมด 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 ทำกันนัก ทำกันนัก ซื้อให้หมด ซื้อให้หมด ซื้อให้มันหมด ซื้อให้มันหมดไปเลย ซื้อเนี่ย เงินเนี่ยไม่ต้องใช้แล้ว ไม้ ใช้ให้มันหมด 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 ใช้ให้หมด เออ ใช้ให้หมด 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 ใช้หมด ใช้หมด ใช้ให้หมด ใช้หมด เนี่ย ไร้ประโยชน์จัด เหล็กเนี่ยโคตรไร้ประโยชน์ ไร้ประโยชน์มาก ใช้หมดเลย ว้าย เขาบอกให้เก็บของสะอาดในนี้มาวางอะไรกันไม่รู้ ถ้าปั่น ปั่นไม่รู้นะ ปั่นก็เอามานะ ซื้อด้วย ซื้อกันด้วย นี่ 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 ประชดด้วย ประชด ประชด ทำกันนัก ประชดใส่ด้วย ไอ้พวกปัญญาอ่อน มาดิ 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 วาย ไม่มีเหล็ก วาย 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 คุณต้องมาเจอตี้อะไรอย่างงี้วะ ตี้ออทิสติก ไม่ต้องให้กูดูเหี้ยเลย จะเล่นอัปเดต มาทำให้กูหงุดหงิดเนี่ย เอาดิ แป๊บนึง เอาไป เอาไปเนี่ย เอาไป เอาไป ไปกันลัทธิได้ไหม ออกไม่ได้อีก เอาเพชรกันไปทำไม น่ารำคาญ ใช้เพชรให้หมดแม่ง จบจบ ไม่ต้องสนใคร ไม่แคร์ด้วย สติไม่ดีเองนะจ๊ะ สติไม่ดีกันเองนะจ๊ะ ใช้เหล็กให้หมด ชอบใช้เหล็กสิ้นเปลืองกันอะ ใช้ให้มันสิ้นเปลืองที่สุดที่ทำได้ สมหน้า ไม่มีเหล็กใช้ดิ เอาไปหาเองดิ ว้าย ไม่มีเหล็กใช้ ไม่มีเหล็กใช้ โอเค จบแล้วนะฮะ ไป ออก คลิปนี้จบ บาย